คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับช่องแตกยับ S ทู นะฮะ โอเคนะผมวันนี้เราก็อยู่กับ ค่าย พี จี นะผมกับเว็บ เจ เค บี หนึ่งหกแปดแปดท่านผู้ชมสำหรับใครอยากตามก็ใต้ คลิปนะครับผม ไปครับผมเกมนี้ก็เพิ่งมา เมื่อไม่นานนี้ผมก็แอบเล่นไปนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมก็วันนี้เรา ปาทุนมาที่ หกพัน บาทนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะปั่นกันนะฮะ ก็ดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ โอเคไปก่อนการรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กระทืบไลค์กันเข้ามาเยอะๆท่านผู้ชมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกลุ่มพูดคุยมีอยู่ใต้คลิปก็เข้ามาพูดคุยหรือเข้ามารับกิจกรรมกันได้ผมจะแจ้งกิจกรรมใต้คลิปนะท่านผู้ชมสำหรับกิจกรรมของเว็บนะ โอเคปะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะเล่น นี่แหละเราจะใช้ เราจะเล่นทุนเท่าไหร่ดีวะ เล่นทุนพันหนึ่งแล้วนะผู้ชมเนาะ เล่นทุนพันดีกว่าค่อยๆเล่นไป ค่อยๆเล่นไปทุนพันน่ะ เดี๋ยวมันก็ได้ ไม่ได้ก็เสียสองอย่าง มีได้มีเสียนะการพนันท่านผู้ชมสำหรับคลิปก็ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้ ให้ทำตามนะครับผมก็สำหรับใครแต่ใครที่อยากทำตามก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมผมก็ ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะผมก็ตามกันมานะ ส่วนเว็บนี้ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะท่านผู้ชมฝากครบห้าครั้งนี้ให้ ให้ทั้งห้าร้อยนะโบนัสห้าร้อยฝากครั้งแรกรับโบนัสร้อยหนึ่งนะครับผม มี rolling มีคืนยอดเสียนะเว็บนี้ฮะก็ผมว่าพอใจอยู่นะ rolling rolling คืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุกยอดการเล่นเลยนะท่านผู้ชม ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ แล้วก็คืนยอดเสียต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
Okay.
เสียเยอะยังไงก็ได้คืนนะผมหรือว่าเล่นไปเยอะยังไงก็ได้คืนนะ จัดไปไวสวยๆขอตัวโอ้โหมีคิวกับหน้ากากน้ำเงินมาจัดไปเลยครับผม อุ้ยหน้ากากเขียวมาต่อด้วยหน้ากากเขียวไหลเป้าไปที่คูณสี่โอ้นิ่งครับผม ผมขอเพิ่มเบสขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมแบบขึ้นทีละ ขึ้นทีละ step ผมจะปั่นทีละห้ารอบนะ ไป คิว เอ โอ้โห L จัดไป L L มาต่อ เอา แอล เค มาท่านผู้ชมเรียบร้อยต่อเนื่อง โอ้โหไม่ต่อ ไปที่ เบสสิบสองบาทท่านผู้ชม เล่นทุนพันมันก็ต้องได้บ้างเหรอวะนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่า มา L โอ้โหนิ่ง มา ทบเบ็ดไปที่ยี่สิบแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเฮ้ยไม่เข้าจริงเหรอวะ ไม่เข้าจริงเหรอนี่ต้องปรับเบ็ดขึ้นสี่สิบอะนะ ไม่เข้าที่โดนนะฮะ โดนผมแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้เรียบร้อย มาดิอย่างสวยเลยท่านผู้ชม เบ็ดสี่สิบขึ้นไปอีก มาครับผม K กับ L K กับ L เข้า K กับ L เข้าคูณต่อไป ต่อเปล่า ยังต่ออยู่ไปขอคูณสี่ขอคูณสี่ตัว K สวยๆไปโอ้โห อีกนิดเดียวเอง แม่ง สี่สิบ สี่สิบแล้วหกสิบเลยเหรอ หกสิบผมขอสักห้ารอบแล้วกันท่านผู้ชม สอง สาม สี่ ห้า โอ้ห้ารอบไม่ได้ว่ะ เอาสี่สิบห้ารอบหนึ่ง สอง สาม ยิ่งปรับเป็ดสูงเหมือนยิ่งไม่ไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหหน้ากากอย่างนี้สวยขอต่อขอต่ออีกมาต่ออีกพี่ ต่อเนื่องเลย คิวคูณสามไปจัดไปสวยๆขอคิวสวยๆโอ้ไม่สวย อ่ะสักสามรอบ หนึ่ง สองห้ารอบดีกว่า อ่ะเคมา โอ้โห มาดิครับผมมาจังหวะนี้มาจังหวะนี้เข้า จังหวะนี้เข้าเข้าไปดี เข้าไปดี โอ้โห จังหวะสวยๆไม่เข้าขอสักรอบหนึ่งอันเนี้ย ขอหนึ่งร้อยสักรอบหนึ่งท่านผู้ชม ให้มันรู้กันไป มาวายเข้า โอ้โหเอน้ำเงินตามมาเรียบร้อย ดอกนี้ต้องสวยแล้วโอ้ยวายมาต่อ วายมาต่อเรียบร้อยคูณสี่ มาดิครับผมคูณห้า ไอ้เหี้ยมามันมา โอ้โหเจ็ดเรียบร้อยอย่างสวยเลย โอ้โห เบ็ดร้อยเบ็ดร้อยช่วยกูด้วยเบ็ดร้อยช่วยกูได้จังหวะนี้ วู้ โอ้โหเรียบร้อย super mega หมื่นแปดท่านผู้ชม ไอ้เชี่ยเล่นทุนพัน เป็นไงโอ้โหมันมาว่ะท่านผู้ชมเกมนี้ เรียบร้อยครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมดีกว่าท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็กระทืบไลค์เข้ามาครับผมกดกระดิ่งด้วยนะผม โอเคครับผมไปแล้วผมสวัสดีครับ
Make it clap.